สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่สำนักสงฆ์หลวงพ่อขาวกลางทุ่ง หรือวัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดร้างกลางทุ่ง คาดว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่ออั๋นคันธโรอดีตเจ้าวาดวัดพญาติการาม เป็นผู้พบพระพุทธรูปหินทรายหน้าตักสี่ศอก กระจัดกระจาย แต่ไม่ได้ประกอบเป็นองค์พระพุทธรูป ภายหลังได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นองค์พระพุทธรูปที่สมบูรณ์ ต่อมาเป็นที่เคารพกราบไหว้ของประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น เรียกว่าหลวงพ่อขาววัดกระทุ่ม จากการเคารพบูชาอธิษฐานจิตขอความช่วยเหลือจากท่าน จะได้รับความสำเร็จทุกราย ในเดือนเมษายนของทุกปี จะมีประชาชนมาแก้บนมากมายจนเป็นที่เลื่องลือ ขอเชิญชวนสาธุชน และผู้มีจิตกุศลร่วมทำบุญณสำนักสงฆ์หลวงพ่อขาวกลางทุ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อบูรณะโบราณสถานและพัฒนาทำนุบำรุงวัด เพื่อให้เป็นแหล่งสืบทอดทางพุทธศาสนาสืบต่อไป แล้วจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ